เรามานะ โอเคจ้า เมื่อไหร่เฟอร์นิเจอร์จะมาเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว เราแค่อยากจะขอว่า เราเพิ่มเพื่อนใหม่เข้าได้ไหม ได้ เพื่อนเยอะสนุกจะตาย จริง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 เพิ่ม มาเลยสิ เรามาแล้ว เฟอร์นิเจอร์เรามาแนะนำตัวกัน จ้า เราคนแรก เราคนสอง เราคนสาม เราคนสี่ เราคนท้าย ฉันชื่อเฟอร์นิเจอร์ อายุสิบห้า ส่วนเราชื่อมากิอายุสิบห้า เราชื่อเมย์ เราอายุสิบหก